ใบเฟิร์น พัสกร เบะปากแรง โพสต์เดือดปม GOT เซเว่น ลั่นที่จะแตกคือปากมึง กลายเป็นกระแสร้อนแรงที่พูดถึงในโลกทวิตเตอร์ เกิดอะไรขึ้นกับแบมแบมกันพิมุก หรือแบมแบม GOT เซเว่น เมื่อเจ้าตัวโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อผ่านทางทวิตเตอร์ว่า ทำไมคนไทยเราชอบดูถูกกันเองหลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆ แทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนของเราเองให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม แต่ก็มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งคาดเดาไปต่างๆนานา และล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า ใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวของตลกชื่อดัง จตุรงค์มกจก โพสต์ภาพตนเองเบะปากแรง พร้อมข้อความเดือดว่า GOT เซเว่น เขาวงไม่แตก ที่จะแตกคือปากมึงค่ะ เนอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ